สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Starlet ทะเบียนกไก่นหนู เจ็ดหกหกแปด นนทบุรีนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ Starlet เป็นรถคันเล็ก คอมแพค น่ารักดีนะครับ เป็น ห้า ประตูนะครับ คันนี้ฝาท้ายเปิดได้นะครับ สีสันทำมาใหม่นะครับ สวยทั้งคันเลยนะครับ ภายในทำมาใหม่นะครับ รถยังเหลือเก็บงานต่อเรื่องความเรียบร้อยนะครับ แต่โดยรวมรถก็ยืนเป็นคันสวยแบบนี้แล้วนะครับ ได้แม็กขอบ สิบห้า แล้วนะครับ ยางยังใช้ได้นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีไม่ขาดต่อนะครับ สีเพิ่งทำใหม่เลยครับ แดงแปรดเลยครับ พาไปชมด้านในนะครับ ประมาณนี้นะครับ เบาะมีปริขาดจากการใช้งานนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะลายนี้คือทำมาใหม่นะครับ ตามอายุตามกาลเวลานะครับ อาจจะเหลือไล่เก็บบ้างเล็กน้อยนะครับ ไปดูเครื่องกันครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิม สอง อี คาร์บูเรเตอร์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ สอง อี คาร์บูเรเตอร์เดิมนะครับ ลองติดเครื่องให้ดูนะครับ อาจจะรีวิวเร็วนิดหนึ่งนะครับ อยู่กลางแดดเลย เช็คเกียร์ว่างก่อนนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์นะครับ ติดแล้วนะครับ แดดร้อนมากครับ ไปลองขับขี่กันดูครับ ช่วงล่างใช้ได้ เบรกใช้ได้นะครับ รถมี ห้า เกียร์นะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ คันนี้สวัสดีครับ